เน่ ยะโอเคฮูด ไปทางไหน <laughs> เคยกลัวอะไรไหมเนี่ย เคยกลัวอะไรบ้างไหม เคยกลัวอะไรบ้างไหมน่ะเราเนี่ยฮะ ไม่เล่นทรายอย่างนั้นค่ะลูกไม่เล่นนะคะ เดี๋ยวโยนมันจะเข้าตาตัวเองไม่เล่นค่ะเขาไม่เล่นกันอย่างนั้นค่ะ ซานดราเนนิดดูน ไม่เล่นนะคะไม่เอานะคะ อ่ะไปไป ค่ะจับค่ะจับไว้ดีๆค่ะ ทำยังไงคะ จับแน่นๆค่ะ อุ้ย กลัวอะไรบ้างไหมเนี่ยชีวิตเนี่ยฮะ กลัวอะไรบ้างไหม กลัวอะไรบ้างไหม เอามาเอามือมาเอามือจับมาม่าไว้เอามือจับมาม่าไว้ มาเอาไป ปื๊ด โอ้โห แสบจริงๆแสบจริงๆ <laughs>